เนี่ยนะนายช่างใหญ่ผมนะฮะ พี่พันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับผม อิทธิฤทธิ์มากมายครับลูกศิษย์หลวงพ่อกลวยนะครับ ขุนแผนท้าฟื้นเจริญศรีนะครับนากูงามเหมือนพระแม่นะฮะ นามะพระทะนะฮะ เนี่ย กำลังจะทำถังเบ้าไปให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยววันนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ที่ร้านเจโบโบนะครับชั้นหนึ่งหมึกช็อตนะครับไปลงปลาหมึกช็อตที่ ที่นู่นนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณตลาด ตลาดวัดลาดนะฮะ เส้นคลองมอนนะฮะมากินปลาหมึกช็อตปลาหมึกซาซิมิน้ำจิ้มแซ่บๆกันได้เลยนะครับ แล้วก็พวกร้านยงร้านยำมียงมียำด้วยนะฮะ แล้วก็มีที่ให้ดูนกคงนกเขาด้วยนะฮะ บริกะบริเวณ ชายบ่อครับบรรยากาศชิลๆนะฮะโต๊ะมีจำนวนจำกัดนะครับมีแค่สี่ห้าโต๊ะเองนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกตัวนะครับซื้อสามแถมหนึ่งนะครับ ก็อยู่ร้านยำเจ๊โบโบนะครับใครรู้จักก็เข้าไปแวะชิมกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมดูช่างทำงานก่อนนะครับ เนี่ยฮะรถส่งปลาหมึกผมนะฮะอันนี้สาขาหนึ่งนะฮะใครจะเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับผมฮะ ขายปลาหมึกให้ผมนะฮะ ก็เข้ามาได้เลยนะฮะ ก็ขายอาหารตามสั่งขายซาซิมิเดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นตู้ปลานะฮะโชว์ปลาทะเลฮะซาซิมิฮะทำสดๆเลยฮะก็มีเชฟมือดีก็คือผมเองนะฮะ เดี๋ยวหน่อยก็อาจจะมีลูกนงลูกน้องนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปค้าขายอยู่ฝั่งลาวนะฮะไปทำตลาดอยู่ฝั่งลาวนะฮะขนอาหารทะเลแช่แข็งแล้วก็ อาหารปลาน้ำจงน้ำจืดนะฮะแล้วก็พืชผักสวนครัวนะครับของอุปโภคบริโภคนะฮะไปเปิดตลาดขายอยู่เวียงจันทร์นะครับ ก็ใครที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับผมก็ติดต่อกิ้งก้างเข้ามาได้นะครับ บริษัทหมวกฟางค้าอาหารทะเลขนส่ง อาหารทะเลเป็นตายแช่แข็ง ระหว่างประเทศไปนะฮะ ก็ส่งทั่วประเทศที่ที่ที่เราจะไปส่งได้นะครับผม ก็ผมจะทำให้ให้ชาวสมุทรปราการเห็นว่าคนไทยทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมในฐานะ องค์อิงอาชิตะนะครับผม หรือเขาเรียกกันอีกชื่อนึงว่าคุณหมวกฟางนะฮะหมวกฟาง ฮะลูกลูกลูกเสียต้อยฮะกับกับลูกเจ๊เล็กปากกระพังนะครับ ส่วนเจ๊เล็กปากกระพังนะฮะเนื้อที่ประมาณแปดสิบเก้าสิบไร่นะฮะ สามารถเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวได้เลยนะครับเดี๋ยวขอปศุสัตว์มา แล้วก็ทำเป็นฟาร์มเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรนะครับเดี๋ยวก็นำเข้าส่งออกเนื้อด้วยนะครับ เนื้อแพะเนื้อวัวนะครับ ก็เดี๋ยวทำกัญชา ออร์แกนิกจำหน่ายด้วยนะครับแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ต้นกระต้นกระท่อมผมก็มีนะครับใบโลสามร้อยห้าสิบนะครับ เก็บสดๆครับคือที่บ้านเก็บสั่งก็เก็บเลยครับไม่ไม่มีเก็บมาดองแน่นอนครับแต่ฮะ กล้องมันมองไม่เห็นหรอกเนี่ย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 ผมจะเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะเปิดเป็นเนี่ยโซนบริเวณเนี่ยผมจะเปิดเป็นรีสอร์ทนะฮะเป็นโฮมสเตย์นะฮะเป็น ครอบครัวใครครอบครัวมันนะครับ หลังวันธรรมดาหลังละสองพันนะครับนั่งบรรยากาศชิลๆขี่เจ็ตสกีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะเปิดเป็นตลาดน้ำแพแพเปิดเป็นแพปลาทะเลด้วยนะครับมีปูมีอะไรเป็นๆนะไม่ต้องไปถึงคลองด่านมาซื้อที่นี่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมหาของทะเลมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับมาสต็อกไว้ตรงนี้นะครับเป็นๆนะฮะ ก็มีปูอลาสก้ากุ้งมังกรเจ็ดสีไอ้กิเลนมีนู่นมีนี่มีม้านงม้าน้ำเดี๋ยวจะเอาวงเอาวัวเอาอะไร เดี๋ยวจะเล่น เอ ที วี ขับรอบบ่อเดี๋ยวจะเอาเจ็ตสกีมาขี่เล่นเดี๋ยวจะเอารถไปบังบังคับวิทยุเดี๋ยวจะเอาบินมาโดนบินโดรนมาบินเล่นก็ใครก็สนับสนุนผมก็เข้ามา test ให้ผมได้นะก็บอกบอกขอบคุณเสี่ยโยด้วยเดี๋ยวเสี่ยโยจะเอาเจ็ตสกีมาลองวิ่งให้ดูนะครับว่า บรรยากาศแม่งโคตรได้ครับตอนเย็นๆโหบรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวแถวนี้จะทำที่จอดรถหมดเลยนะครับอันนู้นบ้านพี่สาวผมนะครับแล้วเดี๋ยวตรงนั้น พ่อเลี้ยงนพดลนะฮะเดี๋ยวเขาจะเอาตู้ตู้กาแฟมาตั้งตรงนั้นนะครับแล้วก็ติดติดรั้วล้อมรอบบ้านพี่ชายเลยนะครับพี่พี่สาวผมไม่ได้เป็นครูครับเดี๋ยวล้อมรอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ติดป้ายหันมาทางนี้บอกว่าห้ามรบกวนนะครับห้ามเสียงดังนะครับพี่สาวผมจะนอนนะครับ เดี๋ยวบอสเขาจัดให้นะครับ ก็ฝากสวัสดี บอสนพดลด้วยนะครับดาวุฒคอนเทนเนอร์ครับก็ ขอบคุณพระบิดาที่ที่ทำให้เรามาพบกัน ขอบคุณนายทุนขอบคุณมิตรภาพ ทางสายน้ำทางท้องทะเล ก็ ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ เข้ามาร่วมมือทำภารกิจ ขนส่งอาหารทะเล ไปเวียงจันทร์นะครับก็เดี๋ยวเรามาร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่าใครมีสินค้าอะไรหากันมาใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เอาไปส่งเวียงจันทร์นะครับ ก็วันนี้ ผมต้องไปทำงานและ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ ร้านอาหารชั้นหนึ่งหมึกช็อตแพปลาทะเลสว่างแก้วหมวกฟางค้าอาหารทะเล เป็นตายแช่แข็งปีกส่ง ทั่วประเทศระหว่างประเทศ นะครับแล้วก็ ผมมี ท่านอีกท่านหนึ่งที่จะหาหอยผมตลอด จอห์นนี่ สัตหีบนะฮะ จับปลาหมึกด้วยมือเปล่านะฮะมีช่อง YouTube YouTube ด้วยนะฮะออก ออกออกรายกงรายการดังด้วยนะฮะก็เดี๋ยวจะมีมีสต็อกหอยมงหอยเม่นที่นี่นะฮะใครอยากกินหอยเม่นใครอยากกินหอยชักตีนหอยตาวัวนะฮะ ใครอยากกินปลากงปลาเก๋าใครอยากจะกิน หมึกทรงหมึกสายหมึกหงหมึกหอมเป็นๆคุณอยากจะกินอะไรที่มันเป็นๆเกี่ยวกับทะเลกุ้งมังกรกั้งกระดานเดี๋ยวจะมีมาขายตรงนี้หมดเลยนะครับ ใครสนใจก็มาทำเปิดร้านขาขายตรงนี้ได้นะฮะ ค่าเช่าที่เดี๋ยวถมแล้วก็จะอยู่วันละสองร้อยทุกพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะตากแดดหรือว่าไม่ตากแดด ผม ให้สองร้อยทุกล็อก จำคำพูดผมไว้นะ ผมอยากให้ชาวสมุทรปราการมีกินมีใช้นะครับ ผมจะซื้อพืชผักสวนครัวแล้วก็สต็อก ด้วยการแช่เย็นห้องเย็นนะฮะ ให้ครบจำนวนที่กำหนดแล้วก็ วิ่งไปส่งวิ่งไปไปส่งตลาดผมเองที่เวียงจันทร์นะครับเดี๋ยวบอสนพดลเขาจะเป็นคนจัดการให้นะครับเรื่องตลาดฝั่งนู้นเรามีหน้าที่ขน ย้ายสินค้าไปฝั่งลาวอย่างเดียวครับเดี๋ยวผมเปิดทางให้วิ่งปู๊ดไปเลยครับผม ติดจรวดครับผม พี่ก็รู้ว่าผมเป็นใคร โอเครู้เรื่อง บ๊ายบาย see you again ก็วันนี้พี่เพียบเติบอยู่นะฮะอันนี้สติกเกอร์หลวงพ่อรวยนะฮะไปวัดมาเมื่อวานนะฮะ ครบรอบวันมรณภาพฮะ หลวงพ่อรวยสิทธาจารย์นะครับ วัดตะโกนะครับ ผมนับถือ หลวงพ่อรวยนะครับผมมีเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัด ก็ จำนำ รับซื้อเช่าขายพระนะฮะใหม่ พระเก่าผมเล่นไม่เป็นผมเล่นเป็นแต่พระใหม่ ก็ใครสนใจมาดูที่บ้านผมได้ผมก็มีพระอยู่เยอะเหมือนกันหลวงพ่อพัด ใครอยากได้ก็มาหยิบจับใช้สอยไปได้ฮะแสนสองแสนอะไรก็ว่าไปฮะ ผมมีหลวงพ่อรวยปีห้าสามนะฮะไม่รู้ว่าแท้ไหม อยากให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูก็ใครใครใครพอมีความรู้เข้ามาดูได้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจสันหนึ่งหมึกช็อตด้วยนะครับเดี๋ยวนี้จะไปเปิดอยู่ที่ร้านเจ๊โบโบนะครับมีปลาหมึก ช็อตกับโกนะครับซาซิมินะฮะก็สองเมนูนี้ก็เดี๋ยวมาลองขายก่อนนะฮะก็เนี่ยตอนนี้ช่างกำลังทำถังอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอจานเดนะฮะจานเดหมึกบินนะฮะเอาปลาหมึกมาส่งที่ ที่ร้านเจ๊โบโบนะครับก็ไงก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับไง อี พี นี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับตอนเย็นนะฮะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอ ขออิสลามะลากุมครับผมขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ